สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวของบุคคลสำคัญที่คนไทยเราเคารพมากๆนะคะ ก็คือหลวงปู่ทวด เรามีข้อมูลหลายด้านเลย ทั้งจากบันทึกประวัติอย่างหนังสือประวัติหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แล้วก็พวกตำนานเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ต่างๆอะค่ะ แล้วที่เอ่อน่าสนใจคือมีงานวิจัยเรื่องชุมชนเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ทั้งชีวิตท่าน เหตุการณ์สำคัญ ปาฏิหาริย์ที่คนเล่ากันเยอะๆ ความผูกพันกับวัดช้างให้ ไปจนถึงเรื่องเอ่อพระเครื่องความศรัทธาที่ส่งต่อกันมา แล้วก็ลองดูว่าทำไมเรื่องพวกนี้มันยังแบบมีพลังมาถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะกับชุมชนนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่ตัวท่านเลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนี่ยตามข้อมูลคือท่านอยู่ในช่วง พศ สองหนึ่งสองห้า ถึง สองสองสองห้า เกิดที่สถิงพระสงขลาชื่อเดิมท่านคือปู่ใช่ไหมคะ แล้วตั้งแต่เด็กๆ ก็มีตำนานเรื่องงูใหญ่เลย อันนี้เด่นมาก
ถูกต้องครับตำนานที่แบบคนจำได้แม่นเลย คือตอนท่านยังเป็นทารกอยู่ในเปลเนี่ย มีงูจงอางตัวใหญ่เลยนะครับ มาขดล้องเปลไว้ แต่แบบไม่ได้ทำร้ายอะไรนะ กลับคายแก้วมณีไว้ให้ก่อนเลื้อยไป คนก็เลยมองว่านี่เป็นนิมิตหมายถึงบุญบารมีของท่านตั้งแต่เด็กๆเลย
โห ฟังดูก็อัศจรรย์แล้วนะคะ แล้วเรื่องการศึกษาล่ะคะ เห็นว่าท่านเอ่อฉลาดมาก
ครับ ท่านเรียนหนังสือเบื้องต้นแถวบ้านก่อนที่วัดดีหลวง วัดศรีคูยัง แล้วก็เดินทางไปนครศรีธรรมราชเพื่อไปเรียนต่อ แล้วก็บวชเป็นสามเณรตอนอายุสิบห้า ว่ากันว่าท่านเรียนรู้พระธรรมวินัยได้เร็วมากแตกฉานเลย ซึ่งความสามารถตรงนี้แหละครับ ที่นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญสำคัญต่อมา
ซึ่งก็คือเหตุการณ์เหยียบน้ำทะเลจืดที่ดังมากๆ อันนี้เป็นยังไงคะ พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เรื่องก็คือตอนท่านเดินทางทางเรือจากนครจะไปอยุธยา ทีนี้เจอพายุหนัก เรือไปต่อไม่ได้ ต้องจอดทอดสมออยู่กลางทะเลหลายวัน จนน้ำจืดที่เตรียมไปหมด ลูกเรือก็เริ่มแย่แล้ว สิ้นหวังกัน ตอนนั้นเอง สามเณรปูหรือหลวงปู่ทวดเนี่ย ก็เอ่อแสดงปาฏิหาริย์ท่านเอาเท้าจุ่มลงไปในทะเลรอบๆเรือ ปรากฏว่าน้ำตรงนั้นนะครับ มันกลายเป็นน้ำจืด ลูกเรือก็เลยตักขึ้นมาดื่ม ประทังชีวิตไปได้
โห เป็นเรื่องที่เล่ากันเยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วพอไปถึงอยุธยา ความสามารถท่านก็เป็นที่รู้กันอีกครั้งตอนไขปริศนาธรรมจากลังกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นจุดสำคัญเลย คือตอนนั้นทูตลังกามาทดสอบปัญญาของทางสยาม เขาก็เอาเมล็ดทองคำเล็กๆเล็กๆมาเลยนะ แล้วท้าให้เรียงตามเนื้อความในพระอภิธรรมให้ได้ในเจ็ดวัน ก็ไม่มีใครทำได้ สมเด็จพระเอกาทศรสก็ต้องประกาศหาคนเก่ง จนได้สามเณรปูมาช่วย ท่านก็เรียงได้ถูกต้องหมดเลย ว่ากันว่าใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำก็ช่วยรักษาหน้าตาของอยุธยาไว้ได้
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ นั่นทำให้ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชมุนีสามีรามคุณูประมาจารย์ แล้วหลังจากนั้นชีวิตท่านไปผูกพันกับวัดช้างให้ที่ปัตตานียังไงต่อคะ
ก็มีตำนานอีกครับเล่าว่าท่านธุดงค์ลงไปทางใต้ แล้วก็เจอทำเลที่เหมาะ ท่านก็ปักกลดแล้วก็สร้างวัดตรงนั้นขึ้นมา คือวัดช้างให้ในปัจจุบัน ส่วนชื่อวัดก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับช้างเผือกของเจ้าเมืองไซบุรีที่มาตายแถวนั้น ท่านก็เลยเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ต่อมาวัดก็มีการบูรณะ โดยเฉพาะยุคหลังๆ โดยพระครูวิสัยโสพล หรืออาจารย์ทิม ท่านก็บูรณะสถูปที่เชื่อกันว่าบรรจุอัฐิหลวงปู่ทวดไว้ครับ
อ๋อ อาจารย์ทิม ซึ่งท่านก็คือผู้ที่ริเริ่มสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ดังมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ อาจารย์ทิมท่านสร้างตามนิมิตเลยนะ เพื่อจะหาปัจจัยมาบูรณะวัดนี่แหละ รุ่นแรกเนี่ยว่ากันว่าสร้างจากเนื้อว่าน เป็นพวกว่านมงคลต่างๆ ผสมดินกากยายักษ์ บันทึกไว้ว่าสร้างประมาณ หกหมื่นสี่พัน องค์ ก็กลายเป็นวัตถุมงคลที่คนศรัทธามากๆ หาบูชากันเยอะเลย
พอพูดถึงพระเครื่องก็ต้องนึกถึงเรื่องพุทธคุณเลย โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ได้ยินเรื่องเล่าเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ มีบันทึก มีคนเล่าเยอะจริง ๆ เกี่ยวกับประสบการณ์คนที่พกพระหลวงปู่ทวด เช่นแบบรอดอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างเคสรถไฟตกรางที่ทุ่งสง ก็มีข่าวว่าคนแขวนพระหลวงปู่ทวดรอดไม่เป็นอะไรเลย หรือแม้แต่เรื่องเจ็บป่วยที่แบบดีขึ้น ก็มีคนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีพุทธคุณท่านนะครับ
ความศรัทธานี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่ส่งผลถึงชุมชนด้วยใช่ไหมคะ จากงานวิจัยที่อ้างถึงมีอะไรน่าสนใจบ้างคะตรงนี้
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คืองานวิจัยชี้ว่าชุมชนในพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทวด อย่างแถวสทิงพระสงขลา หรือรอบๆวัดช้างให้ เขามีส่วนร่วมสูงมากในการดูแลรักษาโบราณสถาน หรือที่สำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับท่าน การที่ชุมชนเข้ามามีบทบาทแข็งขันนี่แหละ มันทำให้มรดกวัฒนธรรมพวกนี้ยังอยู่ได้ แล้วก็กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยวไปได้ด้วย มันสะท้อนว่าศรัทธาไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมนะ แต่เป็นพลังขับเคลื่อนชุมชนได้จริง
สรุปก็คือทั้งเรื่องราวชีวิต ปาฏิหาริย์ความผูกพันกับวัดพระเครื่อง ทั้งหมดนี้หลอมรวมกันเป็นศรัทธาที่เข้มแข็ง ซึ่งมันไม่ได้อยู่แค่ในใจคน แต่ยังแผ่ออกมาเป็นการสร้างพลังให้ชุมชน ช่วยกันดูแลมรดกของตัวเองด้วย
ๆ ถูกต้องครับ เป็นความศรัทธาที่แบบมีชีวิตชีวา และก็ยังปรับเปลี่ยนสืบทอดกันไปจากรุ่นสู่รุ่นครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งแล้วก็ได้แง่คิดหลายอย่างเลยนะคะ ก่อนจะจบกันวันนี้อยากจะฝากให้ลองคิดกันต่อนิดนึงค่ะว่า เรื่องเล่า ตำนาน ความเชื่อ หรือแม้แต่วัตถุสัญลักษณ์อย่างพระเครื่อง สถานที่ต่างๆ พวกนี้มันมีบทบาทแค่ไหนในการสร้างแล้วก็รักษาอัตลักษณ์ของชุมชน และส่งต่อศรัทธาข้ามเวลามาถึงเราทุกวันนี้ได้ยังไง